หลังจากที่เมื่อกลางวันเด็กๆได้ไปจับตั๊กแตนกันมาแล้วนะครับ คืนนี้เราจะมาให้อาหารลูกนกกันครับ เราไม่รู้เลยว่าลูกนกหิวหรือว่าเป็นสัญชาตญาณ เพราะเวลาลูกนกได้ยินเสียงพวกเราจะชูคออ้าปากขึ้นมาทันทีครับ ที่เราเลือกมาให้อาหารในตอนกลางคืน เพราะว่าเราไม่รู้ว่าตอนกลางวันแม่นกได้มาให้อาหารหรือเปล่า เลยกลัวว่าจะรบกวนแม่นกในตอนกลางวัน และที่สำคัญเราไม่มีเวลามาเฝ้าดูด้วย แต่ที่ผ่านมาเรายังไม่เคยเห็นแม่นกเลยครับ
ซ้ำตัวเปล่าอย่าซ้ำตัวนะ
ไม่ซ้ำ โอ้กระเด็นไปไหนแล้วตะกะแตน
ได้ไหม
กระเด็นหายไปแล้ว อยู่ข้างในนั่นแหละหนูเห็นแล้วเดี๋ยวค่อยคิด ไอตัวเนี้ย ตัวเนี้ยปากมันเป็นอะไรเนี่ย กินเข้าไปอ่ะ อีกตัวหนึ่งมันนี่แม่จะจับตะกะแตน
เราพยายามจะป้อนให้ครบทั้งสามตัวครับ ซึ่งมันก็จะยากนิดหน่อยครับ เพราะนอกจากโพรงที่นกอยู่จะเล็กแล้ว ลูกนกก็ยังอยู่ลึกเข้าไป แล้วก็มืดด้วยครับ บวกกับความเล็กของตัวตั๊กแตน เราจึงต้องใช้ความพยายามกันเป็นพิเศษ
ไหน
นู่นนู่นข้างในนู่น
ครับตอนนี้ยังเหลือลูกนกอีกหนึ่งตัวที่อยู่ด้านในสุด ก็จะป้อนยากกว่าตัวอื่นหน่อย แต่สุดท้ายเราก็ป้อนกันจนได้ครับ เราไม่รู้หรอกว่าตั๊กแตนที่เราป้อนลูกนกไป จะทำให้ลูกนกอิ่มไหม แต่พอลูกนกได้ตั๊กแตนไปคนละตัว น้องก็หลับกันเลยครับ
หลับหมดแล้ว
ลองดิ
ให้มันหลับก่อนให้มันหลับ
ไม่ได้ภาพดิ